มาสู่ภาคพื้นอีสานเขาเช่นเดิมครับ
ละจังว่าเดือนหงายแจ้ง
มาทง หัวไห่หน้าสวนครับ ว่าจะเป็นจังได
ท่อแสงเอ
ไห่หน้าป่าข้างครับ
อีสานนาตาง
อู้ห่วยอ้าว ปีนี้บัดคืออยู่ตัว
แค้นดัง ห่าง
ว่ามันไข่ก็ปีก่อนพุ่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย
เป่าลายลมพัดพาว ทั้งหัวบ้านกลุ่มลอดอ
เหรือที่ส่วนพี่น้อง มาเกี่ยวเขาหอมกันเบิ่งนะปีนี้
และสาวหัวไหลสาวติ้งต้อนเพิ่นลงควงเอาในเข็น ขึ้นวันเพ็ญดอกเต็มดวง ควงเบาจานอุ้ยคุยอุ้ย เบา
ผมคิดว่าปีนี้น่าจะบ่เอารถเกี่ยวแล้วครับ ปีนี้ครับ อยากจะ เฮ็ดแบบเฒ่าแก่เฒ่าเก่าเฒ่าเดิม จักหน่อยครับ ทางรายการเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮาครับ ช่องอีสานบ้านเกิดครับ คิดว่าครับ ปีนี้จะชวนทีมงานครับชวนพี่ชวนน้องครับ
อุ้ยคุยอุ้ย
มาเกี่ยวเข่าครับปีนี้
เบา
ก็ดั้งเดิมที่แท้จริงครับสมัยนั้นผมก็เกิดทันอยู่ครับ
สองเอาสาบานไว้
ตาปูตายาตาพ่อตาแม่นะครับพาเห็ดมาครับ
เรื่องไงน้ำนาเสียงปิน
เริ่มจากครับ
ละเดือน
อารัมพบทไว้นิดนึงครับ
12บุญกฐิน
จักเสียได้ทำไรกะจังรอติดตามครับ
สัญญาน้องบอกหักอายเอาคือเบา
เริ่มจากการลงแขกเกี่ยวเข่าเนี่ยครับ
ว่ากัน
กะลาบเป็ดลาบไก่กินสู้กันกินนะครับ
ขันไม้ไม้โอ้ย โอ้
หลังจากนั้นแล้วครับ
โอ้
หลังจากนั้นแล้ว
ลานา
ก็คงจะพากัน
ลานา
หาขุดหนูครับฉันมีกับขุดหนูไปครับ หางนกคุมขุดหนูครับ แล้วขั้นตอนครับในการกู้การหยัง การนอนหน้า ท่าล้านครับ ปีนี้ว่าจะเฮ็ดแบบนี้แหละครับ จะออกมาได้สำใดครับจังค่อยติดตามกับช่องอีสานบ้านเกิดครับ ท่าล้านล่ะครับ มีการเฮ็ดร่อมของร่อมเขาครับตีเขาแบบดั้งเดิมนะครับ งานนี้ จักสีรอดบ่รอดนะครับผู้ตีเขาครับเพราะว่าว่างมือมาเป็น 20-30 ปีกันแล้วนะครับ เมตรุ่นเก่าเก่าคือครับเพิ่นเฮ็ดแปลรุ่นเมาแนวใหม่ล่ะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดเพื่อจะ
อุ้ยเด้นางเดือนไงแจงยามเมื่อแรงลงควงควงเธอลงเกี่ยวเกี่ยวกับบุรบานของกัน
อนุรักษ์สืบสานให้ได้เห็นกันครับ ว่าดั้งเดิม ที่แท้จริง
เบาจังสันเบา
เป็นแบบไหนครับหลังๆมากก็มีการเกี่ยวอยู่ครับแต่ว่าก็ตีใส่เขียง
จังสีคือจังมวนเขาหลายจันทั่วใจบ้านเกิดเจ้า บ่นอนอ
ใส่ขอนไม้ใส่ผ้าแหล่ไปสิครับ
ค่อยอายกับหัวนางเสียงพินใจพี่บินของห่วงสังลวงอายบ่มา
ตรงนั้นผมว่าบ่มันจุดดั้งเดิมที่แท้จริงครับ
ลืมนาโอ้ยลืมหอง
ผมต้องการแบบเก่าแก่เก่ากึก
ลืมห้วยไฟ ลืมสู้เคยเชียง
อีหลีครับ
เมื่อก่อนสองเรานั่งเฮียง
เพราะว่า รายการเท่าเนี่ยเพื่อจะ
ไปกินไปเลี้ยงควายหนองเสียนโฮม
ประกาศ
หอยคนเขียดอีโม
สืบสานประเพณี
มาโกเพียงสองเรา
ประกาศศักดาแห่งความ
ช่วยกันแ
เป็นอีสานที่แท้จริงครับ ว่าชีวิตของชาวบ้านชาวอีสานเป็นจังไดจะมีการที่ครับขุดน้ำสร้างครับเพราะว่าช่วงอันนี้ครับมันจะมีลมวิวๆครับสังเกตดีครับ จะมีลมเย็นครับจะเข้าหน้าหนาวครับ ก็จะมีการปลูกผักปลูกหญ้าครับบ่ว่าจะเป็นปลูกแตงข้างเขาเนี่ยครับแตงกวาแตงข้างครับ ตรงนี้จะมีการใส่น้ำบ้างพอสมควรครับ ฉะนั้นจะมีการขุดบ่อขุดน้ำสางเขาเนี่ยครับบ่อดิน ลึกประมาณ3 เมตร 4 เมตรไปนี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับผมจะมีการ ขุดหลุมครับขุดหลุม เราก็มีการเอา ไหมาฝังครับเพื่อจะดักปลาครับหลุมนี่ดักเขียดครับ เขียดย่ำขึ้นครับเต้นมาลงครับย่ำมาเช้ามากวดแล้วเลยครับได้หอดขีดขาบครับบางที่ครับ นี่แหละครับ จะเป็นวิถีชีวิต บ้านๆที่แท้จริงครับ ในส่วนจะเอาเขาขึ้นบ้าน กับว่าใส่รถครับ จะมีการ หาบครับหาบ โอ้โหจักกิโลครับ 3-4 กิโลครับหาบกลับบ้านครับเดี๋ยวขั้นตอนต่างๆครับจังค่อยติดตามกับคลิปจากทางช่อง เขา พอสมควรอยู่ครับ กินยังไงก็ว่าเบิดครับ ว่าจะกินหลายครับกินหน่อยๆนี่ครับ ปีกายเนี่ยผม จำว่าผิดครับ น่าจะได้ โอ้ผมว่าจะบอกตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะไปซื้อหวยครับ บอกไปเถอะครับบ่แม่นว่าซื้อหวยแล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากอายตัวเลขครับมันหน่อยโพดครับ ปีนี้ก็โอ้ เข้าท่าครับเข้าท่า ขุดแล้วก็ถมดินถมผักเลยโกงครับเดี๋ยวจะให้ไผเป็นผู้ขุด นี่มาเบิ้งจะอธิบายสาธยาย เอาเร็วๆฟังเร็ว นี่หูกิ่งโกงครับนี่หรือกีโปม นี่ครับตรงร่องนี่ครับตรงร่องนี่นี่ตรงร่องนี่ยามก็ขึ้นมาเจียวมาห้อง นี่ที่ตรงนี้ละ มานี่ขันเฮ้ามาย่ามขึ้น แต่มาย่ามขึ้นขันมันห้องอยู่เฮาต้องแอบมา สิซับรัดตรงพี่แล้วครับซับรัดหัวจึ๊กเข้ากระจับออกมาเลยนี่ตรงนี้ นี่ย่ามขึ้นเอาแบบนี้ แต่ย่ามเว้นมันไปนอนอยู่ในเงี้ยนี่บ้านมันเอาขุดเข้าไปตามมันไปบัดนี้ตามมันไป
เอาอาหารที่เขากินอีกแล้วต้องเป่า
เบิ้ง แค่นี้ก็เขาจะบ่มหูนไปสั่นมันบ่ หูนไปสั่นบ่กันหูนไปสั่นเฮานี่เสียมเบิ้งสังเกตเสียมนี่ นี่เขาเอิ้นเปิดหน้าดินเห็นบ่
นั่นเห็นแล้ว
เห็นบ่เนี่ยเปิดหน้าดินเปิดปุ๊บมันมาทางไหนแต่มาทางนี้ปุ๊บ เฮากลับไปนั่งทางพุ่น ขุดตามต้านไม้เด้อนี่ต้านนี่ต้านไม้สิเห็นบ่ นี่เทคนิคตอนนี้นี่สอนเทคนิค นี่แต่เฮาไปนั่งทางนี้เด้อต้องนั่งทางพุ่นเอาเนี่ย ไปขุดต่อ นี่เฮ็ดตัวอย่าง โอ้ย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  เอาปลามาขุดอีกคนนึง ไอ้เนี่ยคนละโต โอ้ยจับเสียมกับบ่คือแล้วว่ามันจับเสียมเนี่ย เปิดหน้าเจ้าพ่อขุดเจ้าพ่อขุดลง ครับวันนี้สอนเล็กน้อย ขุดขี้โป้มครับขุดหลงลู่หลงหยังไปหลายลู่แล้วครับบ่ได้ขี้โป้มจักโตครับขุดบ่เป็นครับ อันนี้ก็อาจจะบ่ได้ครับนี่ครับอาจจะบ่ได้ครับอาจจะหลงหู้อีกครับ เนี่ยครับเกิดไม่ใหญ่รุ่นครับขุดบ่เป็นครับนี่ครับน้องก็น้องเป่า เป่าแห่งเฮ็ดบ่เป็นเลยครับ ตอนนี้จะสอนน้องฟ้องไปแล้วครับแต่ว่าจักได้บ่บุ นี่ครับแค่เทศสวองที่บ่ได้ครับ ต้องเปิดหน้าดินกว้างออกไปเรื่อยกว้างไปเรื่อยครับสวองที่บ่ได้ครับ เนื่องจากว่าถึงหลักวิธีการ ต้องเปิดให้กว้างเลยครับ คันขวยใหญ่เขาก็ขุดลึก คันขวยใหญ่ต่างๆกว้างๆนี่ขวยใหญ่ที่ต่างๆกว้างอย่าเฮ็ดสวอเฮ็ดสวอก็บ่สุดบ่ฮอดคือเก่า เพราะว่ามันขวยใหญ่แปลว่าเอาดินขึ้นมาหลายแปลว่าอยู่ลึก คันขวยใหญ่ คันเขาไปลกเลิกเติบแล้วเขาต้องเฮ็ดสวอ จังได๋ก็หลงหูบ่ได้
ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปน้ำบ่สิไปน้ำอายบ่
ได้บ่ล่ะ มันง่ายๆนี่หลงหูเลยนี่เบานี่ นี่ลูกขวบางไงล่ะเอามาไผแสดงนี่เอา นี่ให้สามคนรวมกันเลยนี่เอาให้ได้เบิ่งไว้เบิ่งไว้
ไปนำไปนำบ่ละ
อย่าเปิดหนีต้องมีสมาธิในการเบิ่ง
อายสิพาไปเที่ยวอีสาน
เอาเบิ่ง
ไปกราบยาโมขอพรไปดูละครขอนแก่นบึงกาฬ
ปุ๊บอันนี้เขาก็เบิ่งหูเห็นไปหูนี่เห็นแล้ว เห็นหูปุ๊บเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเลย
ไปอุดรไปมุกดาหาร
ก็ตานไม่เลยจึ๊กจึ๊กขันขวยใหญ่ที่
ไหลเรือไฟจังหวัดบึงกาฬไปไหมนงครานไปน้ำอายบ
ขวยใหญ่ที่บ่ต้องไปสวอไว้เปิดเป็นหนาดินไปเรื่อย เปิดหลังคาเปิดหลังคาหลังคาขุดลงเปิดหลังคาหลังคาขุดลงไปเรื่อย
่
นี่เอาไปไผขุดต่อหลังคาดิน ถ้าหลังคามันแล้ว ขุดลงไปไกลหูระวังแนวไกลหู
ไปนำไปนำบ่เจ้าไปกินข้าวน้องคายท่าบ่
ขุดแห้งได้แต่ว่าตอนไกลหูต้องค่อยๆ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวคนยวน
ต้องไปนั่งข้างพ่นไปนี่เพราะว่าหูไปสี่แล้วต้องไปนั่งข้างพ่นไป
กินของมวนมวน บ่มีน้ำคอไปสกลกินป่นที่รอไปไหว้พระธาตุพนมกันบ่แล้วไปเที่ยวต่อกาฬสินธุ์สารคาม
น้องฟ้องไปนั่งข้างพ่น มันตั้งถือวิธี นั่นละนั่งลง ขุดไปบัด ขุดไป ดินแคบโพดกว้างกว่านี้ทั้งข้างให้กว้างกว่านี้ อีกดีน้ำเสียมน้ำเสียมแล้วมือน้ำเสียมถึงหน้าผากเด้อถอยออกจังไง
ไปเห็นเขาเขตยาโส ไปดูเขาโชว์บังไฟงามงาม
นั่นออกไป
อำนาจอุบลเมืองไปยาม
เดี๋ยวลงไปจังหน่อยหนึ่งให้เป่าต่อ
ศรีสะเกษดอกลำดวนก็งามไปไหมนงรามไปน้ำอายบ
เป่าต่อ มาแล้วจังไงพึ่งเอา
่
เป่านั่งข้างขางคือกันนั่งข้างขางคือฟ้อง
ใหญ่เสียเด้อ
นั่งข้างขางคือฟ้องเลยนั่งข้างขางคือฟ้องเลย วิธี
ไปนำไปนำบ่ลาไอายสิพาไปเที่ยวงานใหญ่งานช้างจังหวัดสุรินทร์คนลือทั่วถิ่นไปถึงแดนไกล
นั่งลงฮะนี่ พุทธานไปเรื่อย นี่พวกมาสอนมันบ่ตานมันจะวอลมันเห็นจะวอลมันบ่ตานทางเทิงต่างๆหลังคา
บุรีรัมย์ปราสาทหินมากมาย
จะบอก ตานหลังคาบ้าน
ชัยภูมิเมืองเลยสิพาไป
สับลง
หนองบัวลำพูเมืองใหม่
นี่ทั้งเสียมนี่ทั้งเสียม
น้องสิไปสิไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่
ตานมาจะเห็นยังไงไม่แห้งว่าถึงไหม
ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปน้ำบ่สิไปน้ำอาย
เฮ็ดเท่น้อยๆตัว ไปน้องพ่องกลับเอากลับขึ้นมาไหมน้องพ่องเอาหูขึ้นมาไหม บ่เป็นเลยนี่ต้องอะไรเนี่ยรักสอนไหมเนี่ย ไอ้สอนยากกว่านี่ว่าสอนล่าม สอนยากสอนเย็นต้องเริ่มตั้งเสียมพี่เริ่มตั้งพี่เริ่มตั้งพี่สักก้อนนี่เริ่มปวดไปไหมเอาหน้าผากออก
โอ้ยขาขาด
ขาดด้วย
ดี
เอาหลุมนี่สามคนเกือบอะไรแม่มึงระวังกัดเด้อกัดเจ็บดีเด้อปากจับปีกกับขาใส่กันไว้
กัดไว้กัดไว้ไม่มีกรรมกัดกู
นั่น จับปีกกับขาใส่กันไว้เอาใส่ให้นี่ ปล่อยกินแซ่บช่วงนี้กำลังมันเลยปีกหัวแดงเลยอ้าว โอเคโอ้สวยจะได้ สามคนสี่คนหลุมเดียว หลุมเดียวสามคนสี่คน รวมมัน
ให้ตัวแล้ว
พอแล้วพ่อเป็นกระแสทำนี่ขุดทำนี่พ่อ
หาต่อ
ที่ไปเรียนฝ่ายน้อง